ฟังคิวใช่ไหม
สวัสดีคร
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพุธที่เท่าไหร่
บ เป็นวันพุธที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ด
เอายี่สิบเจ็ดอะ
มา
ยี่สิบเจ็ดใกล้สิ้นเดือนแล้วเนี่ย
มึงจะตื่นไม่ท่าเนี่ย
ไม่ใช่หรอกคือเขาเขาเล่นแก๊กตลกเพื่อที่จะให้คุณตอบรับเฉย
ยี่สิบเจ็ด
เอายี่สิบเจ็ดเหรอ
ๆยี่สิบเจ็ดเอ
โอ
อ
ก็แส้ดงว่าพรุ่งนี้ก็ยี่สิบแปดแล้วดิถ้างั้น
เออ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้งั้นผมเข้าใจถูกแล้วแหละ
เออ
เดือนนี้เดือนนี้มีแค่
มีแค่กี่วัน
กี่วันกี่วันเอาคุณเข้าใจ
สามสิบวันดิเดือนหนึ่งอะ
ยี่สิบแปดวัน
เอายี่สิบแปดวันเหรอ
โอ
เออ
โอ้ทำไมผมตอบถูกทุกอย่างทุกเรื่อง
้
เออ
เลยวะเนี่ย
ก็มัวห่วงแต่วัฒกรรมอะไรนะ
มัน เอาแนะนำตัวก่อนดีกว่า
วันนี้รายการคุ้ยข่าวขำ จานดำ วัน
วัน
เลส
คิว
คิวนะครับ นะครับก็เป็นเป็นเป็นรายการรายงานสดทุกวันนั่นแหละเอาเรื่องข่าวธรรมดาธรรมดามานั่งคุยกัน
นี่แหละ ครับ ครับ
ข่าวหนักบ้างข่าวเบาบ้างข่าวหนักก็ให้คุณจิ้ม
อือฮึ ข่าวหนักก็เข้าส้วม
คุณจิ้ม
ข่าวหนักก็
คุณจิ้มสุทธิชัย
ครับ
อ๋อผม
อืม
แล้วก็
ข่าว
ข่าวเบาก็ให้คุณไผ่พันเขียว
อ่าข่าวเบาข่าวนุ่นนุ่น
อืมถ้าข่าวข่าวหลับสบายก็ให้ผมก็แล้วกันผมไม่อยากจะง่วงนอนมั้งอะผมไม่ได้
ข่าว
อ่าให้คุณต่ายห้ามิติเนี่ยนะ
หลับไม่ได้นอนเลย โอ้ยหลับนอนที่ไหนแล้วเมื่อคืน
ไป
ทำไม
ไปไง
เพื่อนโทรมาหา
อ่า
ใครอ่ะ
ชื่อเดียวกับเรา
ชื่อชื่อเอ้าแกชื่อตาย <laughs> ทีแรกฉันเห็นปั้งเนี่ยฉันเอาแล้วเจ้าตายเอาอีกแล้วเจ้าตาย
ตายไหนแล้ว
อืม
ทีนี้มาดูนามสกุล
เออ
ตายเชิญยิ้ม
เอาตล
ผ่านด่านพระรามเก้าสองเรียบด่วนรามอินทรา
ตลกนี่นะ
อ่า
เออ
คุณลองเล่าแบบเออเล่าข่าวแบบตลกตลกที่เช้าสดเช้าสดใส
ฉันเล่าข่าวตลกไม่ได้แต่ฉันพูดถึงตลกได้
เออ
เพราะไอ้หมอนั่นน่ะมันชื่อเจ้าตายในวงการเขาเรียกตายซ้ายขวาซ้ายอาจจะไม่เหมือน
เออ
อ่าเหมือนเหมือน
เออคิ้วคิ้วเขาจะขึ้นซ้ายขวา
ซ้าย อ๋อ
ขวาซ้าย
ซ้าย
เขาอยู่
อ
อย่างเงี้ย
คณะอะไรผมไม่เค
เขาอยู่มาหลาย
ืม
ยเห็นหน้า
คณะ
เหรอ
เออเขามาเขามาจากอ่าลิเก แล้วมาเล่นตลก
อืมอืม อืม
อ่าฮะ
เขารูปหล่อ
อืม
เอาก็ลิเกเหมือนคุณนี่คุณก็มาจากลิเก
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ จะพูดยังไงจะเชื่อ
อ่ะพอแล้วผมสองคนไม่เชื่อจริงๆผมสองคนไม่เชื่อคุณ
ว่าผม ไม่ใช่ลิเก
แต่ผมสงสัยคุณเหลือเกิน
จริง
ปะติ้งเทง
โอ้ย
ๆโอ้
เอาข่าวตาตายวะ
ก็ตาตายนะครับ
สองคนเนี่ยโอ้
ตาตายตาตายรูปรอตายซ้ายขวาซ้ายเนี่ยที่โดนที่โดนด่านเขากักไว้เนี่ย
อือหือ
อันนี้เขามาจากลิเก
อ
เออแล้วเขา
อ๋อ
ืม
เล่นเล่นตลก
อืมอืมอืม
อยู่หลายคณะ
เหตุการณ์เขาเป็นยังไงถึงเป็นข่าวเป็นข่าวได้
ก็เขาก็เลิกจากงานแสดงมา ทีแรกผมแอบดูนะ
อือหือ
เอ๊ะ
แอบดูหนังโป๊ะ
แอบ แอบดูที่เขาจะลงจากรถเนี่ย
อ๋อ
อ่าฮะ
เขาบอกตายเชิญยิ้มผมก็เพ่งเลยเพราะว่าตายเนี่ยไม่ซีกับผม
อ๋อ เออ
อ่าฮะ
อ๋อ
เออรู้จักกันแค่เฉียว
ไม่ ไม่ค่อยสนิท
อ๋ออ๋อ
ๆไม่สนิทกันแต่ถ้าตายใจแอนแล้วก็ปึก
กัน อืมอืม
อืมตายใจแอนคนไหนอีกอ่ะ
อืม
ตายพี่เจ้าเต่า
เต่าเชิญยิ้มเหรอ
อ่าฮะ
ครับครับเนี่ยรู้จักกันมาตั้งสมัยเสด็จญาติ
อ๋อพี่ต่ายที่หุ่นแกท้วมๆหน่อยนะเออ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 
นั่นแหละถ้าขานี่เมาแล้วมึงเอ้ยขำกิ้ง
ทำไมล่ะ
อืม
ยิ่งกว่าเจ้าตายนี่อีก
คำกลิ้งหมายถึงว่าโดนเขาตีไปล่วงกลิ้งคลอกคลอกคลอก
ตลกเนี่ยนะ
อืม
ยังไงยังไงเนี่ย มันก็ทิ้งลายตลกไม่ได้
เออ
อืม
ขนาดโดนจับนะเขายังเถียงแบบตลกอ่ะ
เถียงว่ายังไง
อ่ะถ้าใครดูจะจะนึกว่า ถ้าเราเปลี่ยนนะเปลี่ยนจากเจ้าตายเนี่ย
อ่าฮะ อ่าฮะ
มาเป็นเทพโพงาม
อ่าฮะ
อืม
เถียงกับตำรวจเนี่ยผมขำเลยนะ
เอาเขาเถียงยังไงล่ะมันยังไม่มีเนื้อหาเป็นยังไงเถียงยังไง
เออ
ก็ในขณะที่ตำรวจตั้งด่านอยู่
เออ
ก็มีรถเก๋งวีออสสีดำวิ่งเข้ามาเลยแวบ
อืม
ผ่อนหมดยังผ่อนหมดยัง
ตำรวจ อันนี้ไม่รู้
เหรอ
<laughs> ไม่
โอ้ยอยาก
สงสัย
ไม่
อยากรู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ
สงสัย
ว่าคุณจะไปล้วงลึกเสร็จปุ๊บเขาว่าอ่าสวัสดีครับมองท่าทางตำรวจเห็นปุ๊บเอ้ไม่เข้าท่าแล้วไอ้ชิดซ้าย
โอ้ อืม
อ่า
อ่าเขาสั่งซ้ายทางนี้ก็วันสองนี่วันแปดรถคันดำมีพิรุธปุ๊บปั๊บเข้าจอดด้านหน้าเขาไม่ตรวจตรงนั้นนะเพราะรถหลังมันติด
อืม
ด่านก็เรียกนู่นทางนู้นเลย
อ๋อเข้าด้านข้างก่อน
อ่าทางนี้ผิดสังเกตปุ๊บทางนี้ก็จะพูดใส่วอทางนู้นดักไว้เลยชุบชิดซ้าย เจ้านี่เขาลงรถมาเลย
อืม
ขอก่อนอันดับแรก
ขอตังค์
ขอที่ว่าเออผมไปทำงานมาผมขออนุญาตผ่านไปก่อนแล้วกัน
อ๋อ
อ่าทีนี้ตำรวจไม่ได้ จะให้เป่าเพราะดูแล้วอาการมึนเมาหมอเนี่ย
ใช่ต้องเป่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกคนประชาชนเท่าเทียมกันหมดเป็นตลก
ทีนี้จะเป็นจะ
ไม่ขอขออภิสิทธิ์พิเศษไม่ได้เหรอ
ไม่มีที่ไหนแล้วตลกก็ไปคือตลกจะไปมีอภิสิทธิ์อะไรที่ไหน
พอโดนพอโดนชิดซ้ายตำรวจเชิญลงมาปุ๊บจะตายเขาก็เอาเลยเชียวตามฟอร์มพวกเราเหมือนกันน่ะ
ขอขอ mark ได้ไหมขอ mark ได้ไหม
มาร์คมาร์คเอามาทำไมเราเอาไปแข่งกับเอ่อ
อ๋อ เอาเหรอ
นายกทำไม
ไม่เล่าแล้วกลับบ้าน
เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย
เราเหอะไม่แกล้งแล้ว
ก็เล่าซะจะง่วงนอน
ทีนี้เขาก็ขอตำรวจที่ว่าเออมาแหมขอหน่อยนะเออผมก็ดื่มมาแหละยอมรับว่าดื่มมาเออไม่เป่า
ไม่แกล้งแล้ว อ่า
อืม
เป่าก็โดนดิ เออขอผมขอได้ไหมล่ะผมขอแล้วกัน
เออ
อืม
อืมขอไม่เป่าใช่ไหม
เออ ขอไม่เป่าเป่าก็เจอดิแล้วหน้าไม่ไม่เหมือนคนเมาเท่าไหร่หรอก
อ้าว จะชกตำรวจหรือเปล่าเนี่ยเจอเนี่ยหมายถึงว่าเจอไง
<laughs> เจอกอฮอ
อ๋อเขาไม่ได้หมายว่าท้าทายขนาดนั้น
เกิน อะไรกันผม ผมขอไม่ได้เหรอฮะ
เออ
ก็ผมดื่มมาสามแก้วเอง
อืม
เออ
กับอีกสองขวด
เออสามแก้วอีกสองขวดไอ้สองขวดเนี่ยสำคัญที่สุด
ไอ้สามแก้วนะแขกให้แต่ติดลมมาต่อข้างล่างอีกสองขวด
อืม เออก็แล้วทำไมไม่ตรวจแล้วก็ ตำรวจเขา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 ดุหรือเขา
ไม่ดุ
ทำอะไรไหม
เจ้าตายไม่ดุเขา
เออ
อ๋อ
ถ้าเรามองรูปการแล้วมันก็เถียงไปข้างๆกูคูใครเห็นไอ้ผมเถียงไม่เหมือนเพราะผมไม่เมา
เถียงแบบตลกใช่ไหม
เออ
ครับก็คือจะขอนั่นแหละตลกเนี่ยช่วยงานมาทุกระดับไม่ว่าจะเป็นงานตำรวจ
อืม
งานผู้ขว้างขวาง
อืม
เออ
งานแต่ไอ้ที่เขาจะโทรหานะไม่รู้โทรหาใครที่ไม่ยอมรับอ่ะ
งะ
อ๋อ
เอาไม่รู้เอาไปนั่งแล้วผมไม่บอกชื่อ ถ้าติดต่อไม่ได้นะนั่งกันยันเช้าเลยสองโมงเช้าผมนั่งอยู่เงี้ย
เขาบอกว่าโทรหาผู้ใหญ่แต่ผมเข้าใจว่าในผมมองตาเขานะจาก
เออ
อืม
คลิปนะคลิปข่าวนะมอง
เออ
อือฮึ
ตาแสดงว่าเขาจะต้องโทรหาผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่จบ
เฮ้ยผู้ใหญ่จบมาทำไมล่ะ
พูดโอ้ ย
ผู้ใหญ่จบเขา
ไม่ใช่ เขาไม่ได้หมายความว่า
เสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ใหญ่จบไม่จบนะน่ะ
เออไม่
แสดงว่าโทรหาผู้ใหญ่เออยืมตังค์สักแปดพันนะครับเพราะ
อ๋อไม่ใช่อ๋ออ๋อ
เอายืมตังค์มาเสียค่าปรับไงตลกยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณผิดกฎหมายคุณก็ต้องโดน
ไม่ถ้าไม่มีถ้าไม่มีนักข่าวนะไม่มีใครไปถ่ายรูปเนี่ย
คุณจะ เอ้า
บางทีมันมันเอื้อเฟื้อแล้วมันขอกันได้
เฮ้ยไม่มี
อ้าวถ้าเกิดเอามีบางทีมันขอกันได้เอาผู้ใหญ่พูดอ่ะผู้ใหญ่เออ
ก็ ก็ยกมือไงเออ ไม่ก็มืออยู่ที่มือเราเนี่ยถ้าเรานอบน้อมถ่อมตนก็ขอเขาดีๆบางครั้งมันก็ได้นะ
ขอนะ
ทำไมจะต้องยุ่งยากถึงเป็นเรื่องยุ่งยากกับผู้ใหญ่หรือมีปัญหากับตำรวจก็แค่เรารู้ว่าเราเมาเราก็ไม่ขับแล้วนอนอยู่ที่ร้านหรือ
ก็
แค่นั้นเองไม่กินเนี่ยแค่นั้นก็จบ
ไม่มี ก็ก็รู้รู้อยู่ว่าน้ำเปลี่ยนนิสัย
อืม
จากคนไม่พูดต่ายนิสัยดีนะ
อือหือ
ต่ายคนนี้ไม่พูดไม่ไม่ค่อยพูดนะ
อืม นิสัยดี
นิสัยดีนะ
อืม
เออแต่พอเมาเข้าไปก็เนี่ยอย่างที่เห็นนั่นแหละ
เออ
ก็เถียงข้างๆคูๆแต่ไม่มีอะไรร้ายแรงหรอก
เออเออเออ
อืมไม่มีอะไรร้ายแรง
ร้ายแรงไม่ได้สิเอ่อ
ครับยอมยอมจำนนโดยดี
ข่าวผมเห็นข่าวเขา
<laughs> สักพักเดียวเดี๋ยวก็หน้าม้อยโธ่
เออ
พวกเราเป็นอย่างนี้แหละผิดก็ต้องยอมรับผิด
เออใช่ใช่
อืม
อืมไม่ตายหรอกลูกผู้ชายนะ
ใช่ใช่ ลูกผู้ชาย
ใช่
ผิดยกมือเลยผมผิดครับ
สุภาพบุรุษ ครับ
แต่ผมไม่เป่า
อ้าว
เป่าก็เจอดิ
โดนข้อหาอะไรคุณรู้ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ข้อหาอะไร
ข้อหาอะไร
ถ้าถ้าไม่เป่า
อืม
มันจะเบากว่าใช่ไหม
ไม่เป่าก็ไม่เจอดิ
ลักษณะ ไม่ไม่เขาขัดเอ่อขัดขืนเจ้าพนักงานนะข้อหาแล้วก็
โดนเหรอ
เออโดนแต่ถ้าเกิดว่าเป่าปุ๊บเนี่ยเขาจะโดนเรื่องแอลกอฮอล์โดนทั้งเรื่อง
อืมอืม
แปดพัน
อือฮึ
ปรับนะ
ครับ
แปดพันแล้วก็โดนยึดใบขับขี่หรืออะไรทำความดีให้กับ
สังคม
สังคมแต่ถ้าเกิดว่าเขาโดนเนี่ย
อ๋อ
เออ
เขาไม่เป่าเขาก็มีข้อหาแค่
อืม
แค่ขัดขืนเจ้าพนักงาน
เลอ
ขับรถโดยประมาท
อื
ก็
มันก็เบากว่า
ม
ก็ต้องถูกไปจับทำสาธารณประโยชน์อีกอยู่ดีแหละ
แต่ผลสุดท้ายไปเป่าร้อยกว่า
อ้าวก็เสร็จไป
<laughs> ก็ถึงได้บอกว่าเออบางทีมันก็ไอ้ฤทธิ์สุราพาไป
เออ ครับ
อืม
เออแต่ถ้าคนดีๆเนี่ยถ้าไปทำกันเนี่ยบางทีต้องคิดนะ
อืมอืม
เขาบอกอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดคนดีๆเนี่ยทำกันเนี่ยอันนั้นน่ะน่าจะเพ่งเล็งน่าจะมอง
อ
ครับ
อย่างที่ไอ้น้องแบงค์เนี่ย
ืม
อืม
เนี่ยจับมาได้แล้วสามคน
จับได้ทั้งหมดหรือเปล่า
ยังเหลืออีกเก้า
เฮ้ยจับได้แล้วเขามามอบตัวแล้ว
แต่มามอบตัวแล้วตอนเย็นเมื่อวาน
เออเมื่อเช้าเมื่อเช้า
เขามามอบเองเลย
ครับเพราะว่าไอ้สามคนเนี่ยซัดหมดแล้ว ว่าเป็นใครชื่ออะไรมีรูปหลาเลย
อืม
อ๋อตอนแรกไอ้เก้าคนนั้นซัดไอ้สามคน
ครับ
อืม
ทีนี้ไอ้สามคนซัดไอ้เก้าคนเข้าไปแล้ว
ของ ไอ้สามไอ้สามคนก็บอกหยีเก้า
เออ
นั่นแหละแล้วก็
เอาละ
ทยอยกันมอบตัว
สรุปแล้วพวกเดียวกัน
แต่ผมชอบใจเด็กคนนี้จริงๆ
ชอบใจยังไง
ชอบใจ
เด็กคนไหนชอบใจเด็กคนไหนเด็กคน
รอ
ถ้ามีลูก
ที่ไปฟันเขาเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
ชอบใจยังไง
ไอ้น้องแบงค์ ไอ้น้องแบงค์นี่ให้สัมภาษณ์แล้วดูในรูปในในหน้าตาที่ว่าออกทีวีอะ
อ่าฮะ
เออ
ดูหน้าเขาดิ เด็กคนนี้
น้องแบงค์ผมไม่ชอบดูหน้า
นิ่ง ดูอะไร
ผมชอบดูแขนเขาตรงเนี้ย
ไปดูทำไมละแผลเป็นเขา
อ๋อเขาจะมีไอ้อะไรนะยากันยุงเป็นขดอยู่นะ
ใจ มันแรงเธอไม่ใช่
<laughs> ใช่ไหม
ไอ้มันคนมันคนละ
แบงค์นั้นโอ้โห
อ๋อเหรออ๋อคนละ
แบงค์
มันชกเปี้ยงก็ให้
แบงค์
พูดถึงไอ้น้องแบงค์เนี่ยนะ แกไม่ติดใจ
อ่าฮะ
ไม่คาใจ ไม่โกรธ
อืม
โอ้โหเห็นไหมเด็กอายุ
เขาเป็นเด็กหรือเขาเป็นพระนั่นน่ะ
อ่าเห็นป่ะ
อืม
เขาเขาไม่ติดใจเขาบอกด้วยว่า ทำทีหลังคิดก่อนนะ
อืม
อืมขนาดนั้นเลยดูดู
ไม่ติดใจไม่โกรธ ผู้ใหญ่ในรัฐบาลบางคนซะด้วยซ้ำไป
อืม
โอ้โห
ติดใจคาใจโกรธเคืองปองดองไม่ได้
อือ
อ
นี่ให้
ืม
หือ
ดูน้องแบงค์เป็นต้น
นี่ผมอยากให้มีคน
อืมอืม
ลักษณะอุปนิสัยใจคอแบบน้องแบงค์เนี่ยในประเทศไทยเราสักขอล้านเดียวขอล้านคน ขอให้คนที่มีนิสัยแบบนี้จิตใจงดงามแบบนี้นะใน
อืม
ขอกี่ล้าน
ประเทศไทยเราเนี่ย ขอล้านคนพอ
อ่ะให้ล้านหนึ่ง
ไม่ใช่
โอ้ย
ผมผมไม่ได้หมายถึงหัวล้านขอล้านคน
เดินนรกกินหัวอีก
ประเทศไทยเรานี่จะเจริญงดงาม
คือมุมมองที่ดี
อืม
อือหือ
อ่ามุมมองที่ดีนี่คือน้องแบงค์
แต่มุมมองที่ดีของของของ ของรัฐบาลก็มีละตอนนี้ คือ นายสุริยะฉายแจ้งว่านายกเนี่ยอาจจะผิดผิดผิดการเลือกตั้งนะจะบอกให้
อือหือ ผิดอีกแล้ว
เออ
นายกปูเหรอ
จะไปผิดอะไรอีกอะไป
นายกปูเนี่ย
ผิดตรงไหนไง
บอกว่ามีการช่วยเหลือ ช่วยเหลือ เบอร์เก้าหาเสียงแล้วก็
เอา
เอ้าแล้วทำไมทีอดีตนายกช่วยเบอร์สิบหกหาเสียงอ่ะ
เออ ก็ไม่ใช่นะอันนั้นอันนั้นอยู่เขาไม่ได้อยู่ในหน้าที่เนี่ยเขากำลังจะแจงกันอยู่แล้ววันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย้เขาจะมายื่นเรื่องอีกแล้ว
โอ ย ก็คนของพรรคเขา
ก็เมื่อวานท่านก็ยังอยู่ที่ ที่ไหนที่ต่างประเทศอ่ะเออ
เมืองนอกฮ่องกง
อยู่ฮ่องกง
เออ โดนอีกแล้วเนี่ย
โธ่
คนดีก็มีอยู่
ปูโดน
ไม่ไม่เขาบอกว่า
เขาจะมาแจง
ในเวลางานเขาก็ไม่ได้ไปช่วยหาเสียงนี่
เออผมก็ได้ยินข่าว
เขาไปช่วยหาเสียงเวลานอกงานนอกราชการพูดง่ายๆเอาเวลานั้นไปช่วยหาเสียง
แต่เขาพยายามจับนะจับในช่วงที่ว่านายกปูเอื้อ หมายถึงว่าเอื้อทางด้านหน้าที่เอ่อมีการสานต่อไล่ลอยต่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคนจะจับผิดอ่ะคนดีก็ดีคนไม่ดีก็ ว่ากันไปวันที่หนึ่งมีนามันต้องมีหลักฐานของทุกอย่างที่จะพูดมา
เหรอ พูดถึงเรื่องจับผมว่าไปช่วยกันจับคนนี้ดีกว่า
ใครอ่ะ
พันเอกเสถียรเพิ่มทองเงินเนี่ยเพิ่มทองอินเนี่ย
ทำไมล่ะ
อ้าวตำรวจจับตำรวจจับเขาไปแล้ว
ไปจับเขาทำไม เขาไม่ได้จับเขาไปยึดทรัพย์สิน
เขาไม่ได้จับ
เขาไปยึดทรัพย์สินใช่ไหมนั่นแหละเขาจะจับเพราะว่าเขาไปยึดทรัพย์สินก่อนฮะเอาเบรกหน้าใช่ไหม
เอ อ แม่ตบลงเลยเอาอย่างนี้คือเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาก่อนเมื่อกี้คุณพูดผิดไม่ได้เลยจับเดี๋ยว
เบรกนี้ไม่ทันใช่ไหม อ๋ออ๋อ
เขา
เป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อ
เขาไม่ได้ผิดอะไร
ไปไปไปเดี๋ยวขึ้นนาย
เหรอ
โดนอายัดเฉยๆ
ปสอง
อายัดทรัพย์สินนะโอเค
เออ